ห้า สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก่อนเสริมจมูก เพราะการเสริมจมูกไม่ใช่แค่การซื้อซิลิโคน จะเสริมจมูกแบบไหนให้ดูดี ดูเนียน และสบายใจได้จริงๆ หนึ่ง เทคนิคการวางซิลิโคนมีสองแบบ ได้แก่ การวางซิลิโคนบนเยื่อหุ้มกระดูกจมูก และการวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกระดูกจมูก สอง การเหลาซิลิโคน หมอเก่งมากเก่งน้อย วัดกันตรงนี้เลยจ้า สาม ให้ดูที่เกรดซิลิโคนนะจ๊ะ ไม่ใช่ทรงซิลิโคน สี่ การดูรูปรีวิว ดูดีๆ ดูนานๆ ดูเยอะๆ ระวังเจอรูปแต่งนะจ๊ะ และห้า การรับประกัน ยิ่งรับประกันนานๆ แสดงว่ายิ่งมั่นใจในฝีมือ แล้วที่ Dmor Clinic ล่ะ เขาทำยังไงกัน หนึ่ง วางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้มกระดูกจมูก เคล็ดลับของความเนียน สอง เหลาซิลิโคนเคสต่อเคส สาม ใช้ซิลิโคน Implant Grade จากอเมริกา ได้รับการรับรองจาก ยู เอส เอฟ ดี เอ สี่ รูปรีวิว ถูกส่งมาจากเจ้าของเคส และไม่ปรับแต่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเรารู้ว่ามีสามสิ่งที่ความมืดปิดไม่ได้ พระอาทิตย์ พระจันทร์ และความจริง ห้า การรับประกันสูงสุดถึง สาม ปี สไตล์การออกแบบจมูกของคุณหมอตุ๊ก ดูดี รับกับใบหน้า และแลดูธรรมชาติ ตอนทำเจ็บไหม คุณหมอจะใช้เทคนิคการฉีดยาชาบล็อกเฉพาะจุดก่อน ซึ่งจะช่วยลดความเจ็บหลังจากนั้นไปได้เยอะมากๆ ส่วนหลังทำไปแล้วจะบวมนานแค่ไหน สาม เดือนเริ่มเห็นทรงสวย หก เดือนเริ่มเข้าที่เข้าทาง และ หนึ่งถึงสอง ปี เนื้อจมูกรัดแกนเต็มที่ค่ะ เรื่องลับๆในห้องผ่าตัดที่คุณอาจจะยังไม่รู้ หนึ่ง ไม่มีนาฬิกาในห้องผ่าตัด เพราะเวลาเป็นตัวจำกัดความตั้งใจ สอง ไม่ใช้ยาสลบ สาม ผ้าคลุมหน้าตอนผ่าตัด เปิดกว้างให้เห็นทั้งใบหน้า หน้ากับจมูกจะได้ไปในทางเดียวกันนะคะ สี่ ไม่ติดเทปที่จมูกหลังทำ เพราะคุณหมอมั่นใจ ทั้งเหลาแนบกับฐานจมูก และวางซิลิโคนใต้เยื่อหุ้ม ไม่ดุกดิกไปไหนแน่นอน ห้า มีอีกเยอะ คุณต้องมาสัมผัสเอง Signature Nose by ดอกเตอร์ตุ๊ก เอกลักษณ์ของจมูก เอกลักษณ์ของคุณ